พามาชมเจ้าหมีขาวเข้าใหม่อีกหนึ่งลำนะครับ เหมือนเดิมคันนี้ต้องแต่งให้แบบครบๆนะครับ ถ้าไม่หล่อจากเราเราไม่ให้ออกจากร้านนะครับอ่าอันนี้หยอกๆนะครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์เราน่ะต้องได้รถสปอร์ตแต่งเท่ใช่ไหมครับ ต้องมีความดูดีกว่าใครๆนะครับ คันนี้เช่นกันนะ หยิบมาอีกหนึ่งคันที่มาตกแต่งนะครับ บอกเลยว่าส่วนตัวเอ้ยรุ่นใหม่ก็สวยงามไม่แพ้รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าคนละสไตล์กันนะ รุ่นใหม่ต้องแบบเตี้ยลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สีต้องแบบขาวๆ clean ๆนะครับอ่าอ่ะคันนี้คือรถอะไรนะครับ คือเจ้า Ford Everest นะครับ เป็นโฉม Next Gen รหัสรุ่นคือ สองจุดศูนย์ ตัวสปอร์ตนะครับ มาพร้อมปี ยี่สิบสอง แล้วก็จดทะเบียนนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะ และสีเป็นตัวสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นขาวมุกเลยนะ ชุดแต่งก็โหบอกเลยว่าจัดให้แบบหล่อๆเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ จะน่าใช้ขนาดไหนนะ มา มาเริ่มชมดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านหน้ากระจังหน้าผมมีการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์เขาเรียกว่าทรง random นะครับ สีจะมีแถบมาให้ สอง สีแบบนี้นะครับ แล้วก็โลโก้เนี่ยเขียนว่า F O R D สีแดงนะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปแล้วก็นี่ได้ไฟ daytime นะครับ อีก สาม จุดมาให้นะครับ เพิ่มความหล่อยังไม่หมดนะ นี่จะมีไฟ daytime ด้านบาร์ด้านข้างนะครับ มีให้ด้วย แล้วก็ด้านข้างนะครับ เห็นไฟหน้าเขาไหมเป็นสไตล์ C-cam ที่มีความใหญ่ลงตัวมากนะครับทำให้รถมีความแบบบานๆนะครับ เต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมว่าโฉมนี้จะมีความเหลี่ยมมากขึ้นนะครับ ก็เท่ดีนะครับ ถัดมานะครับชุดแต่งด้านล่างอ่าก็ใส่สเกิร์ตมาให้นะครับ เป็นด้านหน้าด้านหลังเนี่ยของตัว Sport Rider นะครับ มาพร้อมกับตัวแถบสีแดงแบบนี้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นและสดใสเข้าไปนะ ถัดมานะครับด้านข้างอ่ะล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นลายเวกขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง อาร์ ที เบิกใหม่เช่นกันนะครับ ก็ใส่ไซส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยและลายนี้ลงตัวสุดๆกับเจ้าหมีขาวคันนี้นะครับ ถัดมาช่วงล่างผมมีการทำสตัดแบบเกลียวมาให้นะครับลดลงมานิดนึงประมาณสักสองนิ้วนะครับทำให้เรามีความเท่มากขึ้นนะครับ แอบมีความหล่อมากขึ้นกว่าเดิมอ่าถ้าไม่ใส่มันไม่โหลดนะ จะแบบโยงๆหน่อยนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างอ่ะบันไดข้างจากโรงงานดีไซน์เท่ๆนะครับ พร้อมอักษรคำว่าสปอร์ตจากโรงงานใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ สองจุดศูนย์ ที่บอกเลยว่า ซีซีไม่เยอะแต่แรงม้าไม่ธรรมดานะครับ ถัดมานะครับด้านหลังอ่ะระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อมาให้จากโรงงานนะครับ ยางผมเรียกเป็น อาร์ ที ให้เพราะว่าเป็นยางที่ดอกยางสวยๆนะครับ แล้วก็แก้มเนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แถมยังกึ่งลุยได้ด้วยอ่านะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ จะได้สปอยหลังมาจากโรงงาน แต่ว่านี้แค่นี้มันยังไม่สุดมันยังไม่เพียงพอนะครับ นี่เลยต้องใส่ตัวคาดเอวด้านท้ายมาให้ พร้อมตัวไฟทรงคาเยนะครับ หล่อเท่มากขึ้น ไฟท้ายก็เป็นสไตล์ แอล อี ดี ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีการติดตั้งสเกิร์ตนะครับ พร้อมปลายท่อของตัว Sport Rider มาเช่นกันนะครับ แล้วก็มีการเล่นแถบสีแดงมาให้แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าภายนอกก็ค่อนข้างลงตัวแล้วนะ ยังไม่พอนะครับ ออปชั่นของเขาเนี่ยที่ได้มาจากโรงงานมีกล้องมาแล้วนะครับทำให้เราถอยจอดได้ง่าย เซ็นเซอร์ สี่ จุดก็มีมาให้ครบนะครับ แถมป้ายทะเบียนอ่าหนึ่งหกสามเก้า น่าจะเป็นเลขล็อกมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าสวยเลยนะครับเลขนี้อ่ะส่วนภายในนะครับก็ดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ มีความดูดีแล้วก็สปอร์ตกว่าจากเดิมเนี่ยเยอะมากนะครับ อย่างเช่นตัวเบาะเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็มีการตัดเย็บดีไซน์เนี่ยมีลวดลายที่เท่มากขึ้น แล้วก็ปักคำว่าสปอร์ตมาให้แบบนี้ใช่ไหมครับ ส่วนตัวคอนโซลกลางนะครับ เบรกมือไฟฟ้าที่มีมาให้บอกเลยว่าสุดยอดแล้วก็ยังไม่พอนะครับ จอกลางที่มีขนาดใหญ่สะใจเต็มตาแบบนี้นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าถ้าดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อเขาเนี่ย เพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยขายดีไม่แพ้ยี่ห้ออื่นนะครับ ถัดมาพวงมาลัยก็ดีไซน์เท่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ ถือว่าแอบเยอะกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ แต่แต่แต่ไม่ต้องกังวลนะ ศูนย์ฟอร์ดเขาใจดีมากนะครับเขาให้ warranty นะครับสูงสุดถึง ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับแปลว่า warranty เขายังเหลืออยู่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถอุ่นใจได้ทุกการเดินทาง ถ้าเผื่อว่ามีข้อบกพร่องจากโรงงานผู้ผลิตนะครับ อย่างเช่นแอร์เครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับมีปัญหาสามารถเคลมได้ฟรีอยู่นะครับอ่านะครับอ่ะถัดมานะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยโครงสร้างเขานะครับเจ้าของเก่าก็ดูแลรักษาอย่างดีนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนต้นตาลการันตีเลยมามาฟังราคาค่าตัวน้องไหมคันนี้ว่าจะอยู่เท่าไหร่นะครับหล่อๆแบบนี้เจ้าหมีขาวทรงนี้นะครับขาวตัดดำนะชุดแต่งหล่อๆนะครับวันนี้เนี่ยต้นตาลเสนอขายให้เพียงหนึ่งล้านกับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปจัดทรงลงล้อเรียบร้อยครับผมทำให้เรียบหมดแล้วนะครับได้ไปพร้อมใช้งานพร้อมหล่อเลยที่สำคัญออกรถง่ายๆเพียงบาทเดียวด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะฮะและเรื่องผ่านแล้วนะครับไม่สะดวกมารถก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับทุกงานที่สำคัญยังมี warranty ศูนย์เลยนะครับอีกตั้งกี่ปีอะที่สองอีกสองปีแล้วก็ประมาณอีก สามหมื่น โลนะครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้าผมรับประกันเองเนี่ยแค่ปีเดียว สองหมื่น โลนะอันนี้ยังมี warranty ที่ยังค่อนข้างคุ้มครองแล้วก็อีกค่อนข้างยาวนานนะครับสุดท้ายนะครับเหมือนเดิมซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน